โอเคมาต่อ โอเคต่อ ซึ่งจากคลิปที่ผมลงไปเพราะว่าคือเมื่อกี้นี้คือผมเผลอกดปิดหน้าจอโทรศัพท์ ผมไม่คิดว่ามันจะเหมือนกับแอปทำวิดีโอแบบแต่ก่อนอะที่ใคร สังเกตเก่งๆใครที่สังเกตตรงมุมดีๆอะ ตรงมุมขอบคลิปอะซึ่งมันจะเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้หรอก ซึ่งเกมค่อนข้างที่จะปิง ก็ เก็บเงียบพิบซึ่งอันนี้มันขึ้นเองอ้าว บ้าบอ เจอแมวเล่นเดมอน คือมันเอามาคือเขาไม้ตีหนูไว้ตีอย่างพลิ้วเลย พลิ้วตีอย่างพลิ้วพลิ้วไหวดังสายลม ซึ่ง EXP 4ก้อนออก ไม่ ผมมี EXP 2ก้อน ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง ผมนั้นพยายามที่จะ แล้วผมก็ออกไปทางนี้แทน และเพื่อนนั้นก็โดนแมวฟันไปแต่เพื่อนยังไม่ตาย และมือถือผมนั้นก็ยังไม่ตายเช่นกัน เดี๋ยว
A mouse has been caught.
ก็ดันชีสไป ตัวเด่นชีสช้าก็จริงแต่ว่ากูอยากจะดันชีสอีกเลย นะ
A mouse has been tied
ต้องช่วย คนแรงสูงๆ
A mouse has been rescued.
และแมวจะไม่สนใจเราด้วยนะเพราะเรามีกรอบ และผมนั้นก็ไปแอบดันชีสอย่างชิวชิว
A mouse has been caught.